คุ้มมากกับคอร์สติวสถาปัตย์ออนไลน์ มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง Portfolio และคอร์สทฤษฎีสถาปัตย์เพียงคอร์สละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมาก แถมเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง และมีเกียรติบัตรให้อีกด้วย คนอื่นเขาฝึกไปไกลแล้ว คุณพร้อมหรือยัง
ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในวันนี้นะครับเราก็จะมาติวกันเกี่ยวกับเรื่องของแดดและลมนะครับ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของทฤษฎีสถาปัตย์ที่ควรรู้ไว้เลยนะครับ เพราะว่าการออกแบบบ้านออกแบบอาคารอะไรพวกนี้ก็ต้องเช็คในเรื่องของแดดและลมทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เนื้อหาพวกนี้สามารถเอาไปใช้สอบ pat4 หรือสอบตรงสอบโควต้าอะไรก็ได้นะครับ รวมไปถึงใช้ในการเรียนจริงก็ได้นะครับ โอเค ก็อย่างแรกเนาะ อันนี้เป็นหลังคาบ้านแบบปั้นหยานะครับ พี่จะเขียนทิศก่อนละกันนะครับ ทิศเหนือ ทิศตะวันออก ทิศใต้ แล้วก็ทิศตะวันตกนะครับผม ประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่เขตร้อนชื้นนะครับ ก็คือมันจะมีฝนตกเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็อากาศร้อนนะ สิ่งแรกที่ต้องรู้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของแดด อย่างแรกเลยครับ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออก แล้วก็ตกทางทิศตะวันตกใช่ไหมอ่า อันนี้หลายคนก็น่าจะรู้กันนะครับ แต่สิ่งที่บางคนอาจจะไม่รู้ก็คือ พระอาทิตย์มันอ้อมใต้ครับ อืม พระอาทิตย์มันจะเคลื่อนย้ายจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกเนี่ย ไปทางทิศใต้นิดนึงนะครับ อ่า พอมันอ้อมใต้แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แน่นอนครับก็คือทิศใต้เนี่ย ก็จะค่อนข้างร้อนนะครับ เพราะว่ามันโดนแดดเยอะ อืม นะครับ ซึ่งทิศใต้เนี่ยยังไม่ใช่ทิศที่ร้อนที่สุดนะครับ ทิศที่ร้อนที่สุดก็คือทิศตะวันตกครับผม ทำไมทิศตะวันตกถึงร้อนที่สุด เพราะว่า ถึงจะบอกว่าพระอาทิตย์มันอ้อมใต้ก็จริงนะ แต่ว่า มันก็ไม่ได้อ้อมแบบว่า โอ้โห ใกล้ ใกล้พื้นผิวโลกขนาดนั้นนะครับ อ่า ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์มันใกล้พื้นผิวโลกจริงๆอ่ะ มันก็คือช่วงบ่ายๆเย็นๆใช่ไหม อ่า ซึ่งพระอาทิตย์มันก็มาตกทางทิศตะวันตกพอดี ความร้อนที่มันสะสมบนพื้นถนนตามผิวอาคารอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะคลายความร้อนออกมานะครับ ทำให้มันร้อนยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ อ่า นี่ก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทิศตะวันตกเนี่ย จะร้อนที่สุดนะ เพราะว่าพระอาทิตย์มันใกล้พื้นผิวโลกด้วย อ่า แล้วทำไมทิศตะวันออกพระอาทิตย์มันก็เพิ่งขึ้นมาใช่ไหม ทำไมมันถึงไม่ร้อนเท่าทิศตะวันตก เพราะว่ามันเป็นช่วงเช้าอยู่นะครับ อ่า กลางคืนมันไม่มีไอร้อนอะไรสะสมใช่ไหม พระอาทิตย์ขึ้นมามันก็จะแบบอุ่นๆ อ่า นะครับ กำลังดี มีบางที่อาจจะมีแบบน้ำค้างเย็นๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่ทิศที่เย็นที่สุดเลยเนี่ยจะเป็นทิศเหนือนะครับ จำไว้เลย ทิศเหนือจะเย็นที่สุดเพราะว่ามันโดนแดดน้อย เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเรารู้เรื่องของแดดเนี่ย เราก็จะออกแบบผังบ้านได้ง่ายขึ้นเลยนะครับ อย่างเช่น ห้องนอนควรอยู่ทิศไหนล่ะ ก็อาจจะเป็นทิศเหนือหรือทิศตะวันออกก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นทิศที่ไม่ร้อนใช่ไหม ก็ได้นอนสบายนะครับ ถ้าใครต้องการแดดยามเช้าหน่อยก็อาจจะเอาห้องนอนไว้ทางทิศตะวันออกก็ได้นะครับ หรือห้องครัวห้องน้ำอย่างเงี้ย ห้องน้ำเนี่ยมันมีความชื้นเยอะใช่ไหม มันก็ต้องการแสงแดดเพื่อกระจัดความชื้น เพราะฉะนั้นเราอาจจะเอาห้องน้ำเนี่ยไปไว้ทางทิศตะวันตกก็ได้หรือทิศใต้ก็ได้นะครับ เพื่อให้แดดมันกระจัดความชื้นนะ ห้องครัวก็ต้องกระจัดกลิ่นอะไรพวกนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่มันอยู่ทางทิศตะวันตกก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม อ่าแล้วอย่างห้องนั่งเล่นล่ะควรอยู่ทิศไหน อ่าห้องนั่งเล่นเราอาจจะนั่งห้องนี้ทั้งวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ควรอยู่ในทิศที่เย็นๆอย่างทิศเหนือแล้วก็ทิศตะวันออกแบบนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเรารู้เรื่องแดดไปแล้ว มารู้เรื่องของลมบ้าง ลมโดยเฉลี่ยนะครับ มันจะพัดจาก ทิศตะวันตกเฉียงใต้ นะครับขึ้นมา แต่ถ้าเป็นหน้าหนาวก็อาจจะ พัดจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือมาบ้างก็ได้ นะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วมันจะพัด ตามทิศนี้นะ อาจจะมีเฉลี่ยไปทางทิศอื่นบ้างแต่ว่าทิศนี้จะเยอะสุด พอเรารู้เรื่องลมมันมีประโยชน์ยังไง อ่ะอย่างห้องครัวที่เพิ่งเกริ่นไปมันมีกลิ่นใช่ไหมถ้าเกิดเราเอาห้องครัวไว้ทางทิศแถวๆเนี้ย อ่าทิศใต้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะพัดกลิ่นเข้าบ้านกลิ่นก็จะฟุ้งไปหมดเลย นะครับเราก็อาจจะต้องขยับมาหน่อย อ่าให้ห้องครัวเรา หลบๆนิดนึง อะไรแบบนี้นะครับ อ่าเรื่องของลมเนี่ยก็ช่วยได้เยอะเลยนะครับ อ่าแล้วแล้วถ้าเกิดในกรณีที่มันเลี่ยงไม่ได้ล่ะ เออแบบว่า บ้านมันสร้างมาแล้วอ่ะเออห้องอะไรพวกเนี้ย ห้องนั่งเล่นห้องนอนมันมันอยู่ทางทิศตะวันตกแล้ว ทำไงดีอ่ะอาจจะมีข้อจำกัดเรื่องพื้นที่บ้าง เราก็อาจจะปลูกต้นไม้ก็ได้ นะครับ ปลูกต้นไม้ บังแสงแดดยามบ่ายก็ได้ นะครับเวลาแดดส่องมามันก็จะ ให้ร่มเงา นะครับ หรือเราอาจจะเพิ่มความเย็นของบ้านเข้าไปอีก โดยการ มีบ่อน้ำอยู่ทางทิศใต้ก็ได้นะครับ อืม มันก็จะพัดไอเย็นจากน้ำเนี่ย เข้ามาที่ตัวบ้านนะครับแต่ต้องระวังความชื้นด้วยนะ อ่าอาจจะให้มัน โปร่งๆหน่อยก็ได้นะแบบมีช่องเปิด ทะลุถึงการอะไรแบบนี้นะครับอ่าเราก็ช่วยตรงนี้ได้ หรือ ทางทิศใต้เนี่ย แดดร้อนใช่ไหม เราก็อาจจะมี สนามหญ้าอยู่ทางทิศใต้ก็ได้นะครับ อืม มีสนามหญ้าอยู่ทางทิศใต้เพื่อที่ว่าเวลาแดดส่องมาเนี่ย ถ้ามันส่องกับพื้นถนนมันก็จะสะท้อนแสง ความร้อนเข้าไป ในตัวบ้านใช่ไหม อ่าแต่ถ้ามีสนามหญ้ามันก็จะช่วยซับความร้อนได้มากขึ้น อ่าก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเรื่องแดดและลม อ่าจริงๆมันมีทฤษฎีอีกมากมายเลย ถ้าเกิดใครอยากได้ความรู้ทางทฤษฎีสถาปัตย์เพิ่มเติมนะครับก็มีคอร์สออนไลน์ด้วยนะ คอร์สออนไลน์ของเรามีเกียรติบัตรมอบให้ด้วยนะครับผมหรือใครที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียงอย่างสารคามกาฬสินธุ์เนี่ยก็มาเรียนสดด้วยกันได้นะครับที่จังหวัดร้อยเอ็ดเลยมีเกียรติบัตรให้เช่นเดียวกัน แล้วก็ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook และ ไอ จี สมุดสเก็ตครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel สมุดสเก็ต Channel นี้ด้วยนะครับ โปรดติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสวัสดีครับ สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม และ Black and White Sketchbook หนังสือรวบรวมผลงานลายเส้นสถาปัตยกรรม หากสนใจ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ตลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย